บอร์ดมายัง
มาแล้วครับ เอาเข้ามาเลยไหม
ยกเลย
เอามาบอร์ดมาอุ้ยบอร์ด
ยึดไม้ก่อนไหม จะพันไม้ยึดไม้ตัวเสียบก่อนไหม
เอาอีลาสติกเข้ามาป่ะ
มีผ้ายืดนี่แหละ
เอาผ้ายืด
อีบี อยู่ตรงม้วนเมื่อกี้นี่หยิบอะ
อยู่
หยิบเลย
ในเป๋า ช่อง
เนี่ย
ช่องนึง
ไม่ต้องแล้ว
เออนั่นแหละ
เลยหลับไปเลย
เขามี
ดีแล้ว เดี๋ยว
แม็กเอาอี ไอ้เมื่อกี้มาให้พี่ดิ ผ้ายืดเมื่อกี้เนี่ยแขนน่ะ
ผ้ายืดสี
อันเมื่อกี้สีขาว
เนี่ยลงอย่างล่างตัวเอาพื้นข้างนี้
กางไกลกางไกล
ไม่คุก
ส่งเข้า
หากระป๋องเค็มไหม จะบอกว่าไม่ไหลนะ
ของแถม ตกลงไม้ออกมาแล้ว
เหลืออยู่คือ
อ๋อไปออกโรงพยาบาล
นี่วิ่งมาจากโรงพยาบาลหลักสินแล้ว วิ่งมาจากโรงพยาบาลหลักสินเลยนะ
ที่โรงพยาบาลทหารเรือนะครับ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลหลักสินมา
เราอยู่โรงพยาบาลไหนเนี่ย
ขับซัดมอเตอร์ไซค์มาเลย
บอส บอดเข้าเลยครับบอด
นั่งลง
บอด
บอดครับขอบอร์ดมาเอาบอร์ดขึ้นไป เอา
ขาตรงครับยืดขานี้ตรงๆได้ไหม
ดันเข้า
ลงไปล่างเลยมั้ยไปได้ไปล่างหน่อยไปล่างหน่อย
เอาบอร์ดเลย
พอดีไหลเนี่ยเอาลงอีกเอาลงอีก
โอเค
มา
ไม้นะ
ง่วงไหม ง่วงหลับไปก่อนเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวตื่นมาดีโรงพยาบาลแหละแค่3 มิลลิกรัม มีบัตรประชาชนเขาไหมอ่ะ
ไม่มีเลยครับ
เขาเป็นใครยังไงยังไม่มีใครรู้
พี่คนน้องเขาถาม
พี่ ลูกพี่เขาอยู่เป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลทหารเรือครับ
กัน
ติดบัตรทองที่ไหน ถ้าใครตามไป ไปตัดไม้อะไรออกก่อนแล้วเจอบัตรทองที่ไหนแล้วค่อยไปเนาะ
โอเคนะ
ตกลงเปล่า ใส่หน้า
แล้วจะหมอแล้วจะหมอ
เนาะไปตัดไม้เอาไม้ออกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
เขาเป็นหมอที่อยู่ที่
ติดต่อเขาได้ไหมอ่ะ
มึงบอกชื่อเขาได้พระเอกเขาชื่ออะไรนะ
เขาหลับไปแล้ว
เขาเป็นพยาบาลหรือเป็นอะไร
เขาเป็นอะไรเขาเป็น
หมอนี่เยอะไหม
เป็นหมอเป็นพยาบาลไงเป็นดาวาโท
นี่เดี๋ยวไปเย็บเรือไทย
ของ
ระวังหัวที่ไม้ด้วย
สุดยอดจริง
ระวังหัวเนี่ยเหรอฮะ
ไหวไหมไหวไหม
ไอวี
ศีรษะครับศีรษะ
ไม่ไหวหรอ โดนถึงขวดหน้า
หมุนมาหมุนมาหมุนมา
ไอ้ปุ้ยจับไว้นะจับไว้นะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
เอาอะไรไป
มีคนที่หัวแตกไปด้วยเหรอ
หัวแตกหนึ่งสองสาม
ลึกไหน
หัวแตก